สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ ผมจะมา ทอดไข่นะครับ โดยที่ไข่ทอดผมเนี่ยไข่เจียวเนี่ย ผมจะ อยากใส่ผักลงไปด้วย นั่นก็คือ ผักตำลึงนะครับ ยอดตำลึง กับ ยอดมะระนะ ซึ่งขึ้นเยอะมากเลยข้างบ้านผม อันนี้ นู่นนะครับ ขึ้นไปถึงตรงนู้นเลย โอเค จะมาเริ่มเก็บผัก หาตำลึง กับยอดมะระไป ก่อนอื่นต้องเก็บก่อนนะ นี่ครับหลังจากที่เราไปเด็ดยอดตำลึงมาแล้วนะ กับเจาะอะไรนะ มะระขี้นกนะ ก็จะได้มาหลังจาก ที่ ล้างมาเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง มาเด็ดเอายอดอ่อนมัน ครับผมตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะ ตำลึง กับ ยอดมะระอ่อนนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตีใส่ไข่แล้วก็เอาไปทอด นะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองชมกันนะครับ
แม่ไข่สองฟองเหรอ เจียวแล้ว
เดี๋ยวเลยปะ
ให้น้ำมันมันร้อนนิดนึงเอาแตะไข่ลงไปที่มันฟูขึ้นไหม
เนี่ย
เดี๋ยวได้แล้ว
ได้ยัง
อ่ะลองไป
ได้แล้ว
ได้แล้ว เกลี่ยเกลี่ยมันไม่กระเด็นเราเกลี่ยอันนี้เกลี่ยผักออกมาเกลี่ยให้มันแบะๆบางบางแก๊สนิดนึง
โอเค
มันแรงไฟมันไหม้
ติดตูด
ไม่ติดหรอก ไฟร้อนมันจะไม่ติดเอาลองมันแค่แยะดูดิว่ามันเหลืองยังโอ้ยมันไม่กระเด็นนะทำโอ้โหครอบครัวโอ้โห ลูกแม่ค้าข้าวแกง เหลืองไหม
ไม่รู้อ่ะ
ดูดิ ก็เปิดออกมาดิแยะนะ
เหลืองเหลือง เหลือง
เหลืองแล้วก็ค่อยๆเดี๋ยวกลับ เดี๋ยวนานมากมันจะไหม้ เอากลับค่อยๆทำไป เอาตะหลิวเข้าไปก็ตักปึ๊บเลย เนี่ยเอาให้นั่นจับตรงกลางหน่อยไข่มันจะได้ไม่ ทำให้มันไม่ตัวเลย เหลืองยังมันจะได้ไม่หลุดปึ๊บเลยกระโดด ตักเลยเอาสิ
แตกว่ะ
เอาสิ
ไม่ใช่ของอันนะ
ได้
อีกแล้ว นะ
เอาถือนี่ไว้อันหนึ่งเดี๋ยวเวลานั่นก็ วางบนนี้ก่อนให้น้ำมันกระเด็นก่อน
เห็นไหม
ก็ดูสิมันเหลืองหรือยัง ไฟมันไม่เท่ากันนิดนึง ไฟมันแรงไปลองเบามันจะได้
ว่าไฟเป็นไง
แม่ตุกไฟแรงก็ไหม้ ผมที่มันล็อกบางทีแก๊สมันแรงข้างเดียว ทีนี้ หนูข้างแล้วมาดูสิ เอาไอ้นี่ลงไปสิวางต้อมลงมาสิมันก็ไม่ถนัดเสียต้อมวางก่อนจับตะแกรงอันเดียว แล้วเดี๋ยวก็วางบนนี้ให้น้ำมันมันกระเด็น แล้วก็ไปใส่จาน ดูเลย ทอดไข่ไม่นั่นเลยไปทำไข่ที่ของง่ายสุด
ใช่ไหม
ให้มันสุกนะ
ถูกแล้ว
เอาเดี๋ยวมาช้อนลองไปเลยมันจะได้กระช้อนตูดช้อนตูดไปเนี่ยเดี๋ยวไม่ค่อยเหลืองเลย
เนาะ
แต่มันก็ได้ ทำเงินรู้สึกดีๆมัน ไม่น่าอยู่แล้วไม่กระเด็นกระเด็นเราไฟอ่อนแล้วก็เปลี่ยนไปใส่จาน เอากระทะออกมาไว้ตรงนี้เอากระทะออกไป เอาไว้ตรงนี้ เอามาทำหม้อออก แอบวางอย่างนั้นเนี่ย เอาวางตรงเอาหม้อตั้งที่ต้องตำมือ แต่ไม่ได้ เอาให้มันกระเด็ดกระเด็ดไป จานนี่นะข้างหน้านี่ ถือไว้ตรงโน้นก็ได้ มันกระเด็ดกระเด็ดไป อมน้ำมันนะ เนี่ย มันจะเอาเหลืองขึ้นเหลืองต้องหมุนนะ ให้มันได้ตรงที่ไหนไฟแรงมันก็จะไหม้แค่ตรงแค่ทางนั้น ทอดไข่นี่ก็ต้องเป็นหมดเลยตรงทิศทาง